สวัสดีค่ะช่องผ้าทอสุโขทัยมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับผ้านุ่มๆของผ้าคลุมไหล่หมักโคลนค่ะ ผ้าคลุมไหล่หมักโคลนเรามีหลากหลายสีมากเลย วันนี้เรามาให้ดูคร่าวๆว่าเรามีผืนใหญ่กับผืนเล็กนะคะ ผืนใหญ่จะเป็นงานทอยกดอกนะคะ ผ้านุ่มมาก แล้วก็กว้างขนาดกว้างก็ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ก็กว้างมากคลุมไหล่ได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะคลุมไหล่ได้ อันนี้เป็นงานยกดอกเป็นผ้าหมักโคลนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุโขทัยนะคะ จะเป็นงานทอยกดอกแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายสีของทางร้านนะคะ ก็จะมี สีฟ้าสีอะไรนี่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท งานของเราเนี่ยจะเน้นชายครุยนี่นะคะ ตรงปุยปุยมันเนี่ยก็จะละเอียดมากนุ่มมากสมราคานะคะ สีดำเราก็มีนะคะ สีดำเราก็มีเป็นงานทอยกดอกนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท งานที่เป็นอ่ะสีเออขนาด เล็กนะคะ เล็กก็จะอยู่ประมาณนี้ กว้างประมาณ สิบเก้า นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโพสต์กันที่เพจ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอ อย่าลืมนะคะไปจับจองกันปีนี้หนาวมากค่ะ เหมาะจะให้เป็นของขวัญด้วยนะคะ